สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกาญจสุนันท์ จันดา นักเรียนชั้นม หกทับหนึ่ง เลขที่ สิบแปด วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนและต่อมไร้ท่อค่ะ ฮอร์โมนและต่อมไร้ท่อ ระบบต่อมไร้ท่อและฮอร์โมน ระบบต่อมไร้ท่อเป็นระบบที่ผลิตสารที่เรียกว่าฮอร์โมน เป็นต่อมที่ไม่มีท่อหรือรูเปิด จึงลำเลียงสารเหล่านั้นไปตามกระแสเลือดเข้าสู่อวัยวะเป้าหมาย เพื่อทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย ฮอร์โมนจะทำหน้าที่โดยประสานงานกับระบบประสาท เราจึงเรียกระบบต่อมไร้ท่อและระบบประสาทนี้ว่า ระบบประสานงาน ฮอร์โมนที่ผลิตขึ้นจากต่อมไร้ท่อจึงต้องมีปริมาณพอดีกับร่างกาย มีฤทธิ์มากพอที่จะทำให้เกิดพฤติกรรมต่างๆในสิ่งมีชีวิต ประเภทของต่อมไร้ท่อ ต่อมไร้ท่อในร่างกายของมนุษย์สามารถจำแนกตามความสำคัญของฮอร์โมนที่ต่อมสร้างได้เป็นสองประเภท ได้แก่ ต่อมไร้ท่อที่จำเป็นต่อชีวิตขาดแล้วตาย ได้แก่ ต่อมพาราไทรอยด์ ต่อมหมวกไตชั้นนอก และไอเลตของตับอ่อน ต่อมไร้ท่อที่ไม่จำเป็นต่อชีวิต ขาดแล้วไม่ตาย แต่แสดงลักษณะที่ผิดปกติ การทำงานของต่อมไร้ท่อ เนื่องจากต่อมไร้ท่อไม่มีรูเปิดที่เป็นทางออกของฮอร์โมน จึงอาศัยการหลั่งฮอร์โมนนี้ไปตามกระแสเลือดเข้าสู่อวัยวะเป้าหมาย ที่มีความจำเพาะต่อฮอร์โมนชนิดนั้นๆ ต่อมา ต่อมไร้ท่อและฮอร์โมนที่เกี่ยวข้อง หนึ่ง ต่อมใต้สมอง เป็นต่อมที่อยู่ใต้สมองแบ่งออกเป็นต่อมใต้สมองส่วนหน้าและส่วนหลัง เป็นศูนย์ควบคุมใหญ่ของร่างกาย ทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนหลากหลายชนิด ที่ควบคุมการเจริญเติบโตและการทำงานของระบบในร่างกาย ควบคุมการทำงานของต่อมไร้ท่ออื่นๆ หนึ่ง ต่อมใต้สมองส่วนหน้า ต่อมใต้สมองส่วนหน้ามีขนาดใหญ่กว่าต่อมใต้สมองส่วนหลัง โดยมีเซลล์ที่ทำหน้าที่ที่ในการสร้างฮอร์โมนอยู่ จึงจัดเป็นต่อมไร้ท่อที่แท้จริง ซึ่งจะทำงานเมื่อได้รับการกระตุ้นจากสมองส่วนไฮโปทาลามัส ฮอร์โมนในต่อมใต้สมองส่วนหน้า Follicle Stimulating Hormone เพศชาย กระตุ้นการเจริญเติบโตของหลอดสร้างอสุจิ และกระตุ้นการสร้างอสุจิ เพศหญิง กระตุ้นการเจริญเติบโตของฟอลลิเคิลในรังไข่ ไทรอยด์สติมูเลตติ้งฮอร์โมน กระตุ้นให้ต่อมฮอร์โมนมีการสร้างและหลั่งฮอร์โมน อะดรีโนคอร์ติโคโทรปิน กระตุ้นการเจริญเติบโตของร่างกาย กระตุ้นให้ต่อมหมวกไตชั้นนอกมีการสร้างและหลั่งฮอร์โมน โพรแลคติน พบมากในหญิงตั้งครรภ์ กระตุ้นให้ต่อมน้ำนมสร้างน้ำนม ยับยั้งการตกไข่ในช่วงตั้งครรภ์ เมลาโนไซต์สติมูเลตติ้ง กระตุ้นการสร้างเม็ดสีที่ผิวหนัง หน้าที่อื่นในมนุษย์ยังไม่แน่ชัด โกรทฮอร์โมน ควบคุมการเจริญเติบโตของร่างกายให้เป็นปกติ กระตุ้นการทำงานของเซลล์สร้างกระดูก ให้กระดูกขยายและยืดยาวออก กระตุ้นการเปลี่ยนไกลโคเจนในตับของกลูโคส หากมีหรือขาดโกรทฮอร์โมน เด็ก เตี้ยแคระ ผู้ใหญ่ น้ำตาลในเลือดต่ำ ผิวหนังแห้ง หากมีมากเกินไป เด็กจะเป็นโรคคนยักษ์ ผู้ใหญ่จะเป็นกระดูกมือใหญ่กว่าผิดปกติ สอง ต่อมใต้สมองส่วนหลัง ต่อมใต้สมองส่วนหลังมีขนาดเล็กกว่าต่อมใต้สมองส่วนหน้า โดยไม่มีเซลล์ที่ทำหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมน แต่มีปลายแอกซอนของเซลล์ประสาทที่อยู่ในสมองส่วนไฮโปทาลามัสยื่นเข้ามา ฮอร์โมนในต่อมใต้สมองส่วนหลัง แอนติไดยูเรติกฮอร์โมน ควบคุมการดูดกลับของน้ำที่ท่อหน่วยไต จะหลั่งมากเมื่อร่างกายขาดน้ำ เครียด มีความดันเลือดสูง ออกซิโทซิน กระตุ้นให้เกิดการหลั่งน้ำนม กระตุ้นให้มดลูกบีบตัวขณะกำลังคลอดลูก ต่อมานะคะ ต่อมหมวกไต เป็นต่อมที่อยู่เหนือไต แบ่งเป็นสองชั้น หนึ่ง ชั้นใน สร้างฮอร์โมนอะดรีนาลิน ซึ่งกระตุ้นร่างกายทุกส่วนให้เตรียมพร้อม หลอดเลือดทั่วไปหดตัว และทำให้ความดันในเลือดสูง สอง ชั้นนอกสร้างฮอร์โมน คอร์ติซอล ควบคุมการเผาผลาญอาหาร อัลโดสเตอโรน ควบคุมสมดุลน้ำ และสารอิเล็กโทรไลต์ในเลือด ต่อมาต่อมไทรอยด์ เป็นต่อมที่มีลักษณะเป็นพูที่อยู่ติดกับกล่องเสียงและหลอดลม ทำหน้าที่หลั่งฮอร์โมนสองชนิด คือ หนึ่ง ไทรอกซิน ซึ่งมีความสำคัญต่อการควบคุมการเจริญเติบโตของร่างกายให้ดำเนินไปได้อย่างเหมาะสม สอง แคลซิโทนิน ทำหน้าที่ลดระดับแคลเซียมในเลือด โดยนำไปเก็บไว้ที่กระดูก ต่อมาค่ะ ต่อมพาราไทรอยด์ เป็นต่อมขนาดเล็ก มีสองคู่ อยู่ติดกับต่อมไทรอยด์ทางด้านหลัง ทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนพาราไทรอยด์ เพิ่มระดับแคลเซียมในเลือด โดยสลายแคลเซียมที่เก็บไว้ในกระดูกออกมาใช้ รักษาความเป็นกรดเป็นด่างในร่างกายให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม การทำงานร่วมกันของแคลซิโทนินกับพาราไทรอยด์ฮอร์โมนนะคะ ดังภาพตามนี้เลยค่ะ ค่ะต่อมานะคะ Islets of Langerhans เป็นโครงสร้างที่อยู่ในตับอ่อน มีเซลล์สองชนิด ทำหน้าที่สร้างฮอร์โมน แอลฟาคอลสร้างฮอร์โมนกลูคากอน ทำหน้าที่เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด เบต้าคอลสร้างฮอร์โมนอินซูลิน ทำหน้าที่ลดระดับน้ำตาลในเลือด และนี่คือการทำงานร่วมกันของกลูคากอนและอินซูลินนะคะ ดังภาพเลยค่ะ ต่อมาค่ะ รังไข่ ทำหน้าที่ผลิตและสร้างฮอร์โมนเพศ คือ ฮอร์โมนเอสโตรเจน เป็นฮอร์โมนที่ควบคุมเกี่ยวกับลักษณะชั้นที่สองของเพศ สอง ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรน กระตุ้นให้ผนังมดลูกหนาตัว รองรับการฝังตัวของไข่ ต่อมานะคะ อัณฑะ ทำหน้าที่สร้างตัวอสุจิ และสร้างฮอร์โมนเพศชาย คือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ทำหน้าที่ควบคุมการเจริญของอวัยวะสืบพันธุ์เพศชาย และการแสดงลักษณะชั้นที่สองต่างๆของเพศชาย และสุดท้ายค่ะ ต่อมไทมัส เป็นต่อมที่มีรูปร่างคล้ายพีระมิด แบนทางข้างมีสองกลีบ ขนาดและรูปร่างแตกต่างกันไปตามอายุ มีขนาดใหญ่ในทารกแรกเกิด และจะเล็กลง เมื่อเริ่มเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ ทำหน้าที่สร้างฮอร์โมน ไทโมซิน กระตุ้นการแบ่งตัวของเซลล์เม็ดเลือดขาว ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ